สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูกั้งอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่องครูกั้งสร้างสื่อ วันนี้นะคะเป็น EP 2 นะคะสำหรับ การกรอกข้อมูลระบบสารสนเทศของเด็กปฐมวัยนะคะ หัวข้อนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้การเพิ่มข้อมูลบุคลากร และก็ข้อมูลของเด็กปฐมวัยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆก็จะต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปกดที่คำว่าข้อมูลบุคลากรนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆกดบวกนะคะ เลือกปี 2563 นะคะ เพื่อนๆก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ วันที่เริ่มปฏิบัติงาน ประเภทบุคลากร วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรนะคะ ระบบจะบังคับให้เรากรอกข้อมูลที่เป็นดอกจันสีแดงๆนะคะ จากนั้นเราก็ไปกรอกข้อมูลด้านการศึกษาของเรานะคะ ข้อมูลด้านการอบรม เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดบันทึกข้อมูลค่ะ เมื่อเราบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชื่อก็จะปรากฏอยู่ด้านล่างค่ะ ชื่อที่เราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเราก็จะมีคุณครูทั้งหมด 3 ท่านนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องกดบวกและเพิ่มข้อมูลของบุคลากรในหน่วยงานของท่านให้ครบทุกคนนะคะ ถ้าเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากทำการแก้ไข ให้เรากดตรงดินสอนะคะ และเราก็กดเข้าไปแก้ไขได้เลยค่ะ ด้านบุคลากรเราก็กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปกรอกข้อมูลด้านเด็กปฐมวัยของเรานะคะ เราก็ไปตรงที่คำว่าข้อมูลเด็กปฐมวัยเหมือนเดิมนะคะ เราก็เลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะคะ มันจะมีชื่อ ให้เราได้ ชื่อเด็กให้เราได้แก้ไขนะคะ ส่วนเด็กที่เรารับเข้ามา คนไหนที่ยังไม่มีชื่อ เราก็สามารถเพิ่มชื่อได้เลยค่ะ โดยการไปกดที่ บวกเหมือนเดิมนะคะ แต่ของเรานะคะ ก็มีชื่อครบทุกคนค่ะ เราก็มาทำการแก้ไขนะคะ ก็กดตรงดินสอของเด็กนะคะ เมื่อเรากดดินสอแก้ไขข้อมูลแล้วนะคะ ระบบก็จะโชว์หน้านี้ให้เรานะคะ เพื่อที่เราจะได้กรอกข้อมูลต่างๆของเด็กลงไปนะคะ เราเริ่มต้นที่ข้อมูลทั่วไปของเด็กเลยนะคะ อย่าลืมเลือกปีการศึกษาด้วยนะคะ เราก็ทำในส่วนของปีการศึกษา 2563 ก่อนนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องอัปโหลดรูปภาพด้วยค่ะ แต่ว่าหากเด็กๆคนไหนไม่มีรูปภาพเราก็ยังไม่ต้องอัปโหลดก็ได้ค่ะ เราจะต้องกรอกข้อมูลทั่วไปของเด็กให้ครบก่อนนะคะ เมื่อครบแล้วเราก็มากรอกตรงที่คำว่าพัฒนาการของเด็กนะคะ เราก็เลือกติ๊กข้อมูลต่างๆของเรานะคะ น้ำหนักส่วนสูง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปที่ด้านผู้ปกครองนะคะ ข้อมูลของบิดามารดาค่ะ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดบันทึกข้อมูลนะคะ เราก็ทำจนครบทุกๆคนค่ะ เมื่อเราสามารถให้เพื่อนคุณครูท่านอื่นกรอกช่วยได้นะคะ เพราะว่าระบบสามารถเข้าพร้อมกันได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำคนเดียวนะคะ เพื่อความรวดเร็วค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราเข้าระบบนานๆนะคะ ระบบจะให้เราทำการล็อกอินใหม่ บางครั้งข้อมูลที่เราบันทึกไปจะไม่สามารถบันทึกได้ เราจะต้องกรอกใหม่ค่ะ อย่าลืมกดบันทึกบ่อยๆนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลของบุคลากรและก็เด็กปฐมวัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องไปทำการบันทึกตัวชี้วัดเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ บันทึกแบบบันทึกตัวชี้วัดนะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกปี 2564 ค่ะ เราก็ทำการประเมินเหมือนเดิมนะคะ ทำการประเมินเหมือนปี 2563 นะคะเพื่อนๆ เมื่อประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดบันทึกเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการกรอกเอกสารนะคะ ใบรบ1นะคะ อัปโหลดเอกสารไฟล์เหมือนเดิมค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่ทราบวิธีการอัปโหลดไฟล์รบ1นะคะ เพื่อนๆสามารถกดดูคลิป EP 1 ได้เลยค่ะ อยู่ใน playlist นะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ดิฉันก็ขอตัวไปดำเนินการข้อมูลต่างๆ ในส่วนของที่ตัวเองรับผิดชอบก่อนนะคะ เมื่อข้อมูลเสร็จเรียบร้อยยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตใน EP 3 ให้ได้รับชมกันนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรอยากจะแนะนำเพื่อแบ่งปันความรู้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ครูกั้งต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ